สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 67 เช้าวันนี้มาลงคลิปให้ลูกค้าท่านเจ้าของบ้านนะคะ ใครที่หาบ้านราคาต่ำกว่า 2 ล้านนะคะ เราอยากจะแนะนำให้มาดูที่ เฟสของธนิสร แอสเสท แอนด์ พรอพเพอร์ตี้ นะคะ หนองไผ่หมู่ 14 ซอย 3 นะคะ คือเฟสนี้เรามี 4 แปลงนะคะ ที่เหลืออยู่นี้คือเหลืออยู่ 3 แปลงนะคะ แปลง A2 เนื้อที่ 40 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 85 ตารางเมตรนะคะ ราคาเราอยู่ที่ 1.69 ล้านบาทนะคะ ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วก็ไม่รวมในของแถมนะ ของแถมอีกต่างหากนะคะ นะส่วนข้างในเป็น 50 ตารางวานะคะ 2 หลัง A3 กับ A4 นะคะ เนื้อที่ 50 ตารางวา ราคา 1.79 ล้านบาทนะคะ ไม่รวมในรายการของแถมนะคะ อยากจะเชิญชวนลูกค้า ท่านที่สนใจ เงินทอนนะคะ อยากจะให้เข้ามาหาเรานะคะ ราคาประเมินนะคะ เหนือกว่าราคาขายนะคะ เราการันตีว่ามีเงินทอนแน่นอนนะคะ ท่านใดที่ต้องการเงินทอนมาหาเรานะคะ ลูกค้าเข้ามาเลยนะคะ ทักมาที่ธนิสรนะคะ 0656881136 นะคะ 0656488832 นะคะ ทักมานะคะ ทักมาปรึกษาพูดคุยกับเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ